สวัสดีทักทายจากสะใภ้บ้านนอกสวีเดนค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆเข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ ถ้าพูดเรื่องเข้าป่าหาเห็ดแค่จะเอามาทำกับข้าวนะคะ เราว่าเข้าป่าแค่แป๊บเดียวเราก็ได้แล้วค่ะ เพราะเห็ดที่นี่เยอะมากค่ะ และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราเก็บนะคะ นี่เราเข้าแค่สิบนาทีเองเราก็ได้มาเยอะแล้ว พวกนี้จะเป็นเห็ดโคกไข่หรือเห็ดหน้าแหล่สีแดงนะคะ เราเก็บมาได้กลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงนี้เห็ดหน้าแหล่ออกเยอะมากค่ะ แล้วนี่ก็เป็นดอกอ่อนๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะบานแล้วแต่จริงๆยังอ่อนอยู่เลยค่ะ ดอกตุมๆแบบนี้จะกินกรุบๆกรอบมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ใส่ตู้อบแล้วก็ตากแดดเอาไว้พอถึงเวลาเอามาทำกระเพาะปลานะคะ บอกได้เลยว่ารสชาติไม่แพ้กับเห็ดหอมเลยนะ เพื่อนๆยังไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ค่ะ แต่ให้เพื่อนๆลองดูเองเราจะรู้ว่ารสชาติเห็ดโคกไข่เวลาเอามาอบแล้วก็ตากแดด รสชาติจะอร่อยมากค่ะ วันนี้เก็บเห็ดเพลินมากเลยค่ะ เห็ดเยอะจริงๆ ฝนตกแค่สองวันเอง แต่เห็ดตั้งหน้าตั้งตาขึ้นเยอะมากเลย เห็ดพวกนี้หลังจากเก็บไปเยอะๆ เราก็จะแช่ตู้แข็งเอาไว้ทานช่วงหน้าหนาวค่ะ